ก็นะครับ อันนี้เป็น เราลงมาจอดรถนะครับ หลัง ร้าน อาหารนะครับ ร้านขายของนะครับ แล้วก็จะมี จุด กางเต็นท์จะอยู่ด้านล่างนะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นบ้านพัก แล้วก็ที่เป็นแคร่ไม้นี่นะครับ ที่เป็นแคร่ปูนนะครับ สามารถกางเต็นท์ได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวน้าจะพาไปดูจุด นะครับ กางเต็นท์กันเนาะ นะครับสำหรับวันนี้ นี่นะครับ ก็เรา ก็อยู่กันที่จุดกางเต็นท์ เจ เจ นะครับของสวนสัตว์ เปิดเขาเขียวนะครับ ก็จะมีจุดกางใต้ร่มไม้ก็มีนะครับ กางใต้ร่มไม้ตรงนี้ก็ใกล้ ใกล้รถนะครับ รถเราอยู่นู่น จุดนี้ก็กางได้นะครับ ก็ แนะนำเต็นท์นะครับ เป็นเต็นท์ควรเป็นเขาเรียกเต็นท์แบบสามารถตั้งได้ด้วยตัวเองจะดีนะครับ ส่วนของน้านะวันนี้เอาเต็นท์ตัวใหญ่มานะครับ ก็จะ ต้องหา พื้นที่กลางที่กว้างๆหน่อยนะครับ นี่นะครับก็ ตรงนู้นก็จะเป็น วิวนะครับ ก็จะเป็นทางลง ที่นี่ก็จะมีจุดพ่วงไฟเหมือนกันนะครับ แต่ว่าต้องใช้สายที่ค่อนข้างจะยาวหน่อย เราก็อยู่กับเจ้าตัว สนามเดินป่าลากูน่านะครับตระกูลลากูน่า อี เอ็กซ์ นะครับ ก็ เดี๋ยวน้าจะมา แนะนำวิธีการกางบนแคร่มาบนแคร่นะครับ ตัวนี้บนแคร่เลยนะครับ ซึ่ง กางบนแคร่นี่ก็ ขีดจำกัดของ บนแคร่แบบนี้นะครับ ก็จะมีข้อจำกัดเหมือนกันนะครับ เราจะต้องมีอุปกรณ์ใช้สำหรับ กางบนแคร่นะครับ ก็คือเจ้าตัว นี้สมอสำหรับสมอแคร่นะครับ นี่เนาะก็ขึ้นอยู่กับว่าแคร่ของเราเป็นไม้ไผ่หรือเป็นแคร่อะไร อันนี้เป็นแคร่ปูนนะครับ ก็ต้องใช้ ตัวเนี้ยที่มีความยาวหน่อยเพราะปูนมันค่อนข้างหนานะครับ อันนี้นะก็จะเป็นตัวนี้ครับ เดี๋ยวตอนนี้เรามา จัดเตรียมเสาเต็นท์กันนะครับ ซึ่งถ้าเป็นแคร่แบบนี้จริงๆถ้าน้าแนะนำก็จะเป็นเต็นท์แบบ in standing นะครับ หรือเต็นท์ที่เขาเรียก ตั้งได้ด้วยตัวเองนะครับ ก็จะดีมากนะครับสำหรับเจ้าตัวที่น้าใช้ตัวนี้เป็นสนามเดินป่า ก็ สามารถตั้งได้ตัวด้วยตัวเองเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าก็จะใหญ่หน่อยนะครับ ซึ่ง ตัวอื่นๆน้าก็ไม่ได้เตรียมมานะครับ เตรียมมาแค่เจ้าตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวลองมาดูกันว่าจะกางน่าจะกางในรูปแบบไหนนะครับ สำหรับสถานที่แบบนี้นะครับ นี่เดี๋ยวมาจัดเตรียมเสากันก่อนนะครับ มาแบ่งกรุ๊ปเสากันก่อนนะครับ นี่นะครับ ขั้นแรกก็มาจัดกรุ๊ปเสานะครับ จัดกรุ๊ปเสาที่ มีเจ้าตัวเดือยอย่างนี้นะครับ ให้อยู่กรุ๊ปเดียวกันนะครับ นี่นะครับ ก็จะอยู่กรุ๊ปเดียวกัน ซึ่งก็จะมีเสายาวอีกท่อนหนึ่งนะครับ ที่นี่นะครับ เป็นกรุ๊ปเดียวกันนะครับ จัดกรุ๊ปเสา ต่อมานะครับ ก็ แยกสองต้นนี้ไว้ข้างหน้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสานะครับ เสานะครับ ก็เสามีหกต้นนะครับอ่ะ คราวนี้หลังจากเราแยกกรุ๊ปได้แล้วนะครับ ก็ มากางเจ้าตัว inner กันก่อนนะครับ inner ก็ดูด้านหน้าด้านหลังก่อนนะ ก่อนที่จะกางนะครับ ว่าด้านไหนด้านหน้าด้านไหนด้านหลังนะครับ ด้านหน้าก็จะมีประตูทางเข้านะครับ ด้านหลังก็จะไม่มีประตูนะครับ น่าเจอแล้วนี่ด้านหน้า ลมก็ค่อนข้างแรงสักนิดหนึ่ง นี่นะครับ ในรูปแบบนี้ก็ เตรียมอุปกรณ์ ได้เลยนะครับ สำหรับน้าก็จะ ตรงตรงนี้คือถ้าเกิดว่าเรากางตามลานดินเนาะ เราก็จะปักสมอซึ่งอันเนี้ยมันเป็นแค่ปูนเราไม่สามารถปักสมอได้นะครับเราจะไม่ปักสมอเดี๋ยวเราจะตั้งเลยแล้วเราจะใช้ความแข็งแรงโดยการ ขึงเจ้าตัวเอาเตอร์ดึงนะครับต้นสั้นจะอยู่กลางนะครับเราจะเอา เราจะเช็คต้นสั้นก่อนเดี๋ยวเราไปหยิบผิดต้นสั้นจะอยู่กลางนะครับ ดูหัวกะโหลกนะครับแล้วก็เสียบ เสียบ นี่ก็ดันใส่หัวกะโหลก นี่นะครับเราจะดันไว้อย่างนี้ก่อน เนาะ ก็จะเหลือนี่ต่อมานะครับก็จะเป็นท่อนกลางนะครับก็จะดันเช่นเดียวกัน ครับก็ต่อมานะครับก็จะเอา ต้นสั้นสองต้นนี้นะครับ ใส่ หัวกะโหลกครับ น้าก็จะอย่างนี้เลยนะครับ เพื่อความรวดเร็ว นี่ นะครับนี่เราก็ขึ้นเสร็จแล้ว ตรงนี้อันนี้ก็เหลือแค่ ส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้ก็ แกะหัวกะโหลก แกะหัวกะโหลกเสร็จก็ เก็บลงถุงนะครับแยก อันนี้ก็เป็นถุงที่กัน หัวกะโหลกมันกระแทกผ้าเต็นท์นะครับ นี่เนาะนะก็ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราเลยเราจะทำไงก่อนนี่นะก็ใส่ตรงนี้ก่อน ใส่ตรงนี้นะครับ อันนี้ของน้าเสร็จแล้ว ครับตรงตรงนี้ก็เสร็จแล้ว คราวนี้ นะครับก็ด้วยที่ วิธีของน้าเนาะก็จะขึ้นข้างใดข้างหนึ่งก่อนก็ได้นะครับสำหรับน้าก็จะ มาขึ้นข้างนี้ก่อนแล้วกัน นี่นะครับ ขึ้น เลยนะครับ เราขึ้นอย่างนี้เสร็จนะครับ เราก็จะเหลือส่วนมุมของผ้ายากนะครับ นี่ ก็เอา ตัว เคาน์เตอร์มาคุมกันเลยนะครับ หาด้านหน้าด้านหลังนะครับแล้วก็คุมเลย เจ้าตัวอักษรสนามเดินป่าจะอยู่ข้างนี้นะครับ ก็น่าจะแนะนำให้ขึ้นด้านใดด้านหนึ่ง ก่อนนะครับ อาจจะขึ้นด้านนี้ ชิป นี่นะครับเสร็จแล้วด้านนี้ ก็เอานี้ลง ให้มันอยู่ center นะครับ แล้วก็ไปขึ้นอีกด้านนึงนะครับ ตรงกลางเอาไว้ก่อน ขึ้นขอบสุดก่อน หลังจากที่เราขึ้นเสาเสร็จแล้วนะครับก็ดึงผ้าลงแล้วก็ติดกิ๊บล็อกอะไรให้เรียบร้อยนะครับก่อนที่จะไปทำอย่างอื่นนะครับก็เดี๋ยวของน้าขึ้นเสร็จทั้งสองข้างแล้วเดี๋ยวก็มาขึ้นเสากลางนะครับแล้วก็ไล่ติดกิ๊บล็อกนะครับแล้วก็จะไป ทำเจ้าตัว ขึง ตัว inner กับ outer ให้เป็นชิ้นเดียวกันนะครับก็โดยการคล้องสมอเอ้ยคล้องตะขอนะครับ
เจ้าตัวเต็นท์นะครับให้ มันได้ ลักษณะนะครับแล้วก็คล้องอันนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ
นี่นาติดกิ๊กล็อกเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะมาคล้องตะขอกันนะครับ
เกาะสมอให้เรียบร้อย นี่นะครับคือเต็นท์ ข้อดีของเต็นท์พวกนี้นะครับมันสามารถตั้งได้ด้วยตัวของของมันเองนะครับพอมันตั้งได้เนี่ยเราก็จะ กางได้ง่ายขึ้นนะครับนี่นะก็จะเอาใส่ร่องนี้ไว้ เนาะ ก็มาทำข้างนี้เช่นเดียวกันครับ นี่นะครับก็หลังจาก กางเสร็จนะครับเดี๋ยวนะครับเราจะต้องมา ทำความแข็งแรงของเจ้าตัว เต็นท์ก่อนนะครับก็คือโดยขึงนะครับเพราะไม่ไม่งั้นมีโอกาส มันปลิวได้นะครับ อันนี้สำคัญเราจะต้องขึงนะครับซึ่งตรงนี้ของน้าเป็นดินนะครับเดี๋ยวน้าจะ ปักสมอตรงนี้สามารถปักสมอได้นะครับ สามมุมนี้ปักสมอได้เดี๋ยวเราไปดูฝั่งที่ไม่สามารถปักสมอได้เราจะใช้วิธีไหนกันดีกว่านะครับ
ที่กันเราจะใช้ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวนะจะทำให้ให้ดูก่อนนะครับ ต้องใช้ตัวนี้เพื่อความแข็งแรงนะครับพอทำถ้าไม่งั้น ลมอาจจะปลิวได้ตัวนี้ต้อง ล้างไว้กับพื้นนะครับ นี่ครับน่าจะใช้ เจ้าตัวนี้นะครับคือ เรามันจะเป็นวิธีการ หาเหลี่ยมเนาะหาเหลี่ยมแล้วก็ยัดลงไปขัดกับ ร่องนะครับ นี่นะครับ นี่เนาะ ทำกันด้านนี้อีกด้านหนึ่งนะครับ นี่ นี่ครับการใช้สมอแคร่เนาะนาจะบอกนี้ ก็เหมือนกับอันนี้เป็นร่องเนาะเราจะยัดลงลงไปก่อนนะครับยัดลงไปอย่างนี้แล้วก็หมุนมาล็อกกับแคร่ไว้จะเป็นอย่างนี้นะครับวิธีการใช้เนาะ นี่ ครับ
นี่นะครับก็ จะเป็นเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการเกาะส่วน ด้านมุมนี้นะครับพอดีว่ามุมนี้ สามารถ ตอกสมอได้นะครับเดี๋ยวนะก็จะตอกสมอนะครับ นี่ เรามีจุดให้ตอกสมออยู่นี่ ก็จะลงอย่างนี้นะครับทั้งสามมุมนะครับ ก็เดี๋ยว ต่อมานะครับเราก็จะมากางเจ้าตัว เทเลสด้านหน้ากันนะครับ เจ้าตัวเทเลสด้านหน้าก็เช่นกันครับใช้ ตัวนี้เหมือนกันเหมือนกันนะครับ ตัวสำหรับสมอแคร่นะครับ นี่เช่นกัน ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการ set up เต็นท์สนามเดินป่าของน้านะครับ ตรงนี้หน่อย นี่ครับเดี๋ยวเรามาขึ้นตรงนี้อีก มุมหนึ่งนะครับขึ้นเชือกลงนะครับเพื่อความแข็งแรงนะครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับของจุดกางเต็นท์ที่นี่นะครับ นี่เลย ก็ด้านหน้านะครับจะเป็นทะเลดาวนะครับ ดาวบนดินนะครับแล้วก็ด้าน ด้านหลังนี่เดี๋ยวก็จะเป็นจุดบริการนะครับของ ที่นี่นะครับก็มีทั้งห้องน้ำนะครับแล้วก็ ในส่วนของ คาเฟ่นะครับที่เป็นร้านกาแฟนะครับ ก็ ในส่วนของลานกางเต็นท์นี่นะครับ ก็จะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ส่วนห้องน้ำก็จะอยู่ด้านหลังลานกางเต็นท์นะครับก็มีหนึ่งจุดนะครับแล้วก็มีด้านบนนะครับหลังครัวอีกหนึ่งจุดนะครับแล้วก็จะมีทั้งโซนบ้านพักนะครับ แล้วก็มีทั้งโซนที่เป็นเต็นท์โดมนะครับก็ด้านล่างเดี๋ยวน้าจะพาเดินดูพรุ่งนี้เช้านะครับ เดี๋ยวคืนนี้น้าลองดูก่อน ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ นะตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุด ชมวิวนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นทางเดินเนาะ วันนี้นะพามาดูตอนกลางคืนนะครับเพราะมันสวยหน่อยกลางคืนก็จะเห็น พื้นที่ ได้มุมกว้าง ด้านบนนะครับก็จะเป็น ยังเป็น คาเฟ่นะครับร้านอาหาร นะครับก็จะปิด ดึกเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ ก็ ด้านบนก็สามารถมารับประทานอาหารกันได้นะครับ นี่นะครับก็จะเป็นคาเฟ่แล้วก็ มีขายของบ้างนะครับ
ก็สำหรับทริปนี้นะฝากไว้แค่นี้ครับผมเดี๋ยวเราไป กันต่อนะครับแล้วเดี๋ยวทริปหน้านะครับ น้าจะพาไปไหนอีกนะครับเดี๋ยวเรามารอชมกันนะครับก็ขอบคุณครับฝากไว้แค่นี้ครับผม